เสรียังแทงกั๊กบอกสวชุดเก่าพร้อมไปหากชุดใหม่มาแต่ย้ำยังมีภาระที่ต้องทำให้เสร็จก่อนเสรีสุวรรณภานนท์ยังแทงกั๊กสวชุดเก่านั่งเก้าอี้ต่อบอกพร้อมไปหากได้สวชุดใหม่แต่ย้ำตอนนี้ยังภาระที่จะต้องทำให้เสร็จก่อนนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาสวและนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive ประเด็นสวยังมีอิทธิฤทธิ์กลิ่นปฏิวัติ ผ่านรายการคลุกวงในถามตรงถามจริงทางช่องอมรินทร์ทีวีหมายเลข 34 โดยสองตัวพ่อแห่งวงการข่าวใหม่ อิทธิพันธ์บัวทองและหมูพัชรสารพิมพารับหน้าที่เขย่าลึกทุกประเด็นร้อนนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาสวตอบคำถามเรื่องตอนนี้ยังไม่มีกฤษฎีกาเลือกตั้งสวชุดใหม่ว่าตอนนี้ระเบียบต่างๆดูเหมือนกกต.เองก็ยังไม่มั่นใจโอกาสที่จะได้สวชุดใหม่นั้นก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการรัฐธรรมนูญก็หวังว่าจะเป็นไปตามนั้นหากตนไปวิเคราะห์ว่าสวชุดเก่าจะต้องอยู่ก่อนเพื่อแก้ปัญหาคนก็จะมองว่าอยากอยู่ต่อซึ่งตนเห็นว่าเมื่อถึงเวลาได้สวชุดใหม่ครบพวกตนก็ต้องไป ส่วนอำนาจที่ให้สวมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีจะหมดไปกับสวชุดนี้สิ้นสุดลงหรือไม่นั้นตนมองว่าเมื่อครบ5 ปีตามที่กฎหมายบัญญัติก็คงต้องหมดไปแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือบทบัญญัติอื่นๆก็แล้วแต่คนจะเอาไปยื่นตีความแต่สำหรับตนยังมีภาระหน้าที่ในการเป็นประธานกรรมาธิการแก้ไขกฎหมายของปปท.อยู่หรือจะเป็นในเรื่องขององค์กรอิสระซึ่งใครจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ตนยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำต่อก็ต้องทำให้ครบและให้ดีที่สุดส่วนนายจตุพรมองว่าสว 250 เสียงแม้ครบวาระไปแล้วแต่ยังต้องรักษาการต้องทำหน้าที่จนกว่าจะมีสวชุดใหม่แต่โอกาสจะเกิดมันค่อนข้างยากซึ่งพอมีปัจจัยเหล่านี้อยู่ตนเชื่อว่าจะมีคนไปยื่นตีความก็อยู่ที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามตนมองว่าตอนนี้ทุกเรื่องเป็นปัญหาหมด และมีความรู้สึกว่าหลายคนกำลังเปิดประตูให้เกิดรัฐประหารนายเสรียังบอกอีกว่าการจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่พึงปรารถนาก็อยู่ที่การเมืองจะรับผิดชอบได้มากน้อยแค่ไหน หากทำอะไรที่เป็นประโยชน์ของตัวเองก็จะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดสิ่งหลายคนไม่อยากให้เกิดหากมีคนเตือนแล้วไม่ฟังปัญหาก็จะบานปลายเหตุการณ์ต่างๆที่รุมเร้าก็ทำให้เสียวไส้ต้องติดตามว่าจะลงเอยอย่างไร